สวัสดีค่ะ แบงค์นะคะไอ้กอล์ฟค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนของเรานะคะ พอดีแบงค์ไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองมานะคะ ก็มีอาการไข้นิดหน่อยนะคะ ก็เหนื่อยๆล้าๆแขนนะคะ เพราะว่าหมอสั่งให้พักหนึ่งวันเพื่อที่จะให้ไม่ได้ยกของหนักกันนะคะ อันนี้ก็เพลียๆนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งฟื้นตัวนะคะ เมื่อกี้ก็ไปหัดขับรถมาค่ะ ก็เกือบชนเสาไฟฟ้าอันดับแรก <laughs> อันนี้นะคะ เราก็มาดูสวนหลังบ้านกันนะคะ ต้นไม้ที่เราซื้อมาปลูกกันนะคะ และวันนี้ก็ไปป่าจากตัวนะ วันนี้ปล่อยปลาสองร้อยตัวนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าแบงค์ไม่สบายนิดหน่อยนะคะ ปวดหัว ก็เมื่อคืนก็หนาวสั่น แล้วก็ปวดหัวหนักมากนะคะ ตอนนี้ก็โอเคขึ้นนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ยังเสียงก็ยังเหมือนมีไข้นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สระหลังบ้าน ตรงนี้มีปลาสี่ร้อยตัวแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเอามาลงอีกพันตัวนะคะ ก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆคิดถึง วันนี้ก็จะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เมื่อวานแบงค์ไม่ได้ไลฟ์สดต่ออีกรอบหนึ่งก็เพราะว่าแบงค์หนาวนะคะ หนาวแล้วก็เหมือนมีไข้นะคะ ก็เลยพากันรีบเก็บของกลับบ้าน เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันแรกที่แบงค์ฉีดวัคซีนมานะคะ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานที่แบงค์ไปฉีดปุ๊บ แล้วแบงค์ก็มาขายของเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้พักผ่อน มันก็มีอาการหนาวสั่นนิดหน่อยนะคะ แบงค์ก็เลยรีบเก็บของกลับกลัวว่าจะเป็นหนักนะคะ ก็กินยาพาราก็ดีขึ้น แล้วก็กินข้าวที่บ้านกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะคะ แต่อากาศดีมากเลย ดีมากจริงๆนะคะ อันนี้สวนมะนาว เหลือมะนาวไม่กี่ต้นแล้วนะคะ สวนมะนาว นู่น นู่นก็พรวนดิน ต้นไม้ที่ปลูกนะคะ ก็กำลังเจริญเติบโตค่ะ เอ้า อ้วนกล้วยด่างได้นี่ กล้วยด่าง อันนี้พ่อก็มาตัด หญ้าให้นะคะ ก็จะดูแบบ ไม่รกหูรกตาเท่าไหร่นะคะ อากาศดีมาก อากาศเย็นๆ แถวบ้านเรานะคะ ก็คือ สุดสุดสุดก็คืออากาศบริสุทธิ์กว่า กว่าที่อยู่ชลบุรีหรืออยู่กรุงเทพนะคะ อยู่กรุงเทพกับอยู่ชลบุรีก็จะ มีฝุ่นมีละอองเยอะ เพราะว่าแบงค์เป็นภูมิแพ้นะคะ แบงค์ก็ หนักเอาการเหมือนกันค่ะ อยู่นู่นก็คือไม่ได้เจออากาศแบบนี้ กลับมาอยู่บ้านอาการก็ดีขึ้นนะคะ ได้ทำได้รักษาตัวได้หายแล้ว ก็ยังไม่หายขาดแต่ว่าก็ ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ